ยังไงเอามาดูเดี๋ยวมาดู
อ้าวจะทำให้ดูเอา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 ตอนนี้กินอะไรไม่ได้แล้วป้าซอ
มาดูนะ FC สวัสดีครับพบกับช่องชมพู Channel
โอ้โหนะ กินข้าวไม่สงบไปแล้วงาน
เอามา
มีการให้ดูด้วยนะฮะ
อ่า
เออเดี๋ยวนะ
โอ้ทำตัวอย่าง
โอ้โห
อ่า
กินข้าวไม่สงบไปแล้ว
เมื่อวานนี้เนาะเมื่อเมื่อไม่ใช่เมื่อวานวันก่อนโน้น
เออ
อ่า
พอลี่เขาก็เอานี่
มาแม่ลูกมาแม่
แช่ในตู้ตู้
ลูกว่า
โอ
เย็นใช่ไหม
้ถ่ายคลิปถ่ายตู้เช่า
เขาก็ย่างขนมปังย่างขนมปังใช่ไหมแล้วเขาก็ย่างเสร็จเขาก็ไปเอาเนย
อ่า นี่ขนมปัง
อืม
เนยอัดกระป๋องแบบนี้แหละมา
อ่า
เออ
แล้วมันก็หล่น
เออ
อ่า
ใช่ไหมแล้วมันก็หล่นจากพื้นมันก็แตก
แตก
ทีนี้
เออ
เลย
พอลี่เขาก็เอาแก้วอะไรออกหมดแล้ว
อืม
แล้วเขาก็ย่างขนมปังแล้วเขาก็มาย่างทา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 
เออ เออ
อ่า
ทา
เออ
เขาก็เขาก็ทำอย่างนี้ได้ไหมเป็นหกชี่
อืม เออ
เออทำไม
อ๋อ
แล้วก็เหลือที่สุดท้ายเนี่ยเขาเขาก็ถามเราว่า
อ๋อแบ่ง
เอาไหมประสอบเออ เราบอกว่า
มัน
อ่า
กลัวกลัว
เสี่ยง อ๋อแสดงว่าอัน
เออ
กลัว
นี้มันแตกมาแล้ว
เออเออ
อ๋อแตกมาแล้ว
แต่ข้างในอ่ะ
อันนั้นอ่ะ อันนี้น่ะขวดไม้นั่นน่ะทิ้งไปแล้ว
อ๋อ
อืม
แล้ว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 เรา
อืม
เก
ก็เลยบอกว่า เออเออไม่เอา
อ๋อ มันเสี่ยง
อืม
ไม่เอากลัว
กลัว
อ
แบบนี้
เห็นไหม
ืม
เอาแล้วทีนี้
เราไม่เห็นใช่ไหม
ทั้งหมดมันมีอยู่หกชิ้นใช่ไหมเพราะเพราะว่า
เราก็กินกันไปหมดหรือยัง
เพราะว่ามันสามแผ่นใช่ไหมเขาทำอย่างนี้
อ่า อ๋อผ่า
เอาเหลืออยู่แผ่นสุดท้าย เอาเอาที่แต่เราบอกว่าทำไมไม่กินให้หมด
ซีกหนึ่ง
เออเออเออไอเราก็เลยเอามากิน
อ้
เออ
อ๋อ เป็นไง
าว
โอ
โอ้โหดวง
้ย
เออ
จริงๆ
เนาะ
แล้วเอามากินคำสุดท้ายด้วยนะเพราะว่ากิน
อืม เอาละ
อืม
กินกินเหลืออยู่คำสุดท้ายน่ะ
อ่า
เออ
โอ้เสียบปั๊บเข้าไปเลย
โอ้โห ดวงซะแล้ว
งับก็คับไม่ได้ก็ไปคายก็คายไม่ออกนี่ก็
เออ
งับปากก็งับไม่ได้เพราะว่ามันอยู่ในนั้น
อ๋อมันคาอยู่
มันแทงมาแล้ว
แทงไปแล้วมันอยู่
มันคาเออ
แซง
ข้างในเลยทีนี้พอเราก็งับไปก็ทำยังไงเนาะทีนี้ก็
เออ เลือดออกไหมตอนนั้นอ่ะ
ยังยังไม่ออกแต่เราเอาไม้จิ้มฟันนะแค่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 ออกมันก็เห็นอยู่แหละแต่ว่ามันมันก็ดึง
อ๋อ โอเคเออ มันดึงไม่ได้
ไม่ออก
มันมัน
ใช้แหนบหรือเปล่า
มันจะดึงก็ดึงไม่ออกอ่ะ
อ๋อ
เราก็เลยเอาแปรงฟันดีกว่า
มันติดไงมันพี่แดงเวลานะ
เออ
แปรงฟันก็ไปเรียกฟอรี่มา ไปเอาแหนบมาหน่อยไปดึงออก
แปะ โอ้โห
เออแล้ว
ให้เขาไปเอาแหนบมา
เออแล้วก็เห็นไหม
แล้ว
ดึงให้ เขาก็หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ
เออดึง
ทิ่มไปทางทิ่มทิ่มไปทิ่มมาฟันไปเลยทีเนี้ย
โอ้โ
โอ้โหซน
หักไปเลยตรงกลาง
หมาไหม
มันยิ่งซนเลย
เลยอ่ะไปเลยแถบหนึ่งเลยอ่ะเหมือนกับเล็บมันฉีกตรงนี้เลยอ่ะ
ฮะ โอ้เขางัดดิ
อืม
ฟันหักไปเลยเหรอ
มันหักแต่มันดึงก็ดึงไม่ออก
อ
ดึงไม่ออก
ื
เออ
ม
เออ
กูจะเห็นภาพเลย
แล้วคือไม่ใช่ คือไอ้ไอ้แก้วตรงนั้นอะหักไปเลย หักคา
ก็มันก็หักคาอยู่ในนั้นแหละเพราะว่ามันอยู่ใน้ตรงนั้นพอดีเลย
โอ นี่เนาะเออคราวนี้หนักกว่าเดิมเลยคราวเนี้ย
โอ้โห ทั้งเจ็บทั้งอันนั้นนั่นก็ยังอยู่กินข้าวก็กินไม่ได้กินข้าวก็น้ำตาไหลเพราะมันหุบไม่ได้มันเคี้ยวไม่ได้น่ะ
อ๋อ อ๋อ ตอนตอนนั้นเลือดออกเปล่า
เออ
ออกแล้วก็ต้มข้าวต้มกินอย่างเดียวก็กลืนน่ะมีแต่กลืนน่ะ
โอ้ โอ้โอ้โห
คือเคี้ยวไม่ได้น่ะ แล้วก็กินน้ำ
โอ้โห
ดีแล้วมันไม่ไม่ใช่
ป้าซอแกกลืนแบบงูเหลือมเลยนะ
ไม่ใช่ดีแล้วมันไม่กลืนลงไป
เออ
เออ
มันไม่ไปหันลำแทงลำไส้เอา
เออ
แล้วเราก็เลย ไปหมอเขาก็ถามอาการเนาะแล้วก็ หมอเราก็บอกว่าหมอดูให้หน่อยนะว่ามันมีไหมเศษแก้วน่ะ
อ่าโอ้โหนี่
อืม
เอ
เนาะ
ถ้าว่าถอนมาแล้วนะมีไหม
อ่า
อืม
เขาบอกว่าพอเขาเขาถอนมาเขาล้างน้ำมีมันเสียบอยู่ในฟัน
อ๋อยังคาอยู่
ยังคา
คาอยู่อ่ะ
โอ้ยังคา
อยู่โอ้โห
โอ้ย
อยู่
อันนี้นะ
หมอก็ขำเราน่ะขำไม่ออกแล้วเพราะว่าชาไปหมดแล้วเนาะ
อ่า โอ้โห ละโอ้
โอ้โหแต่อยู่ไม่ได้แล้วเมื่อคืนเนี่ย โทรให้หลานมารับ
อืม
อ๋อมันปวด
หลานก็
ปวดไหมตอนนั้นอ่ะ
ปวด
มันก็ปวดอยู่ มันก็ปวดน่ะทรมานน่ะ
อ๋อ อ๋อโอ้โห
แล้วเราก็เลยโทรศัพท์ไปให้หลานมารับ หลานก็ไปอยู่กะ
อ๋อ ไปอยู่กะ
กะ
อืม
มันก็มันก็มาไม่ได้น่ะ
อ๋อ
มันเอามา
อ่ะนี่นะครับ
ติดกะอ่า
เออ
เนาะเออ
ติดงานอยู่
มันออกกะ
ติดกะ
ก็พี่แดงก็ไปเจอมันอยู่ไม่ใช่เหรอมันออกเที่ยง
เออ
อืม
ก็ไม่รู้ก็เห็นมันอยู่โอ้โหนี่
เออ โหทนไม่ไหวต้องโทรให้ไอ้ก็ละพี่แดงก็ไลฟ์สด
ฮะ
ไอ้เราก็จะโทรหาพี่แดงก็ไม่รับ
ไม่เมื่อกี้นี้ตกตกใจพี่แดงพี่แดงเดินไปเล่าให้ฟังเออพาไปโรงพยาบาลแล้วก็
โอ้ ย
อ๋อพาไปโรงพยาบาล
ตกใจกันก็วิ่งมากันเออเป็นอะไรป้าตอบเป็นอะไร
เออ
อืม
ตกใจ
ก็ไปกัน มันคือมันงับไม่ได้อะมัน
โอ้โหมันงับไม่ได้
อืมกิน กินอะไรไม่ได้เลย
ทรมาน
เออกิน
งับไม่ได้
ว่างั้น
ไม่ได้เลยคือไม่
มันเคี้ยวไม่ได้เลยอ่ะ
เดี๋ยว
เคี้ยวอ่ะ
แล้วแก้วมันอยู่ใน
อืม
แกจะกลืนแบบงูเหลือมอ่ะ
นั้นด้วยแล้วก็ฟันฟันมันก็อ้าออก
เออ
กลืนอย่างเดียวอ่ากลืนอาหาร
ฟันมันอ้าน่ะ มันอ้าออกมาอย่าง
อ๋อมันอ้าว
อย่างเดียว
นี้น่ะ
จากกันแล้ว มัน
แปรง
เออ
แตก
ก็ยังแปรงไม่ได้อะลองคิดดูดิตรงนั้นน่ะ
อ่า
มันเจ็บใช่ป่ะ
อ่ามันเจ็บ
โอ้โห
แก้ว
มันเหมือนกันเล็บที่เราดึงแล้วดึงไม่ออกอ่ะ
เออ โอ
ทรมานเออ้เห็นภาพเลยพี่แล้ว
มันหงุดหงิดมากนะช่วงนั้นอ่ะ
ก็วันนี้ก็
มันเย็บ
หาหมอเรียบร้อยแล้ว
ก็ให้
เออ
นะคะ
พี่แดงพาไปแต่เช้าเลย
คือ
อืม
แกต้องถอน แล้วแล้วแล้วถอนซีกนี้เคี้ยวไม่ได้เลยสิ
ตอนนี้มันเขาฉีดยาไปชาไปสองเข็มใช่ไหมมันก็ยังเข็มมันเจ็บอยู่อะมันเลย
อ่า อ๋อ ยังเจ็บอยู่
กินอะไรไม่ได้กินได้แต่น้ำ
บอกว่าเอาทำไมไม่ย้ายอีกข้างไปเคี้ยว
อืม
ไม่ได้ฟันทางนี้มันไม่มีแล้ว
อ่า อ๋อไม่มีแล้ว เครื่องโม่ไม่มีแล้วอ่ะ เครื่องโม่ไม่มีอีกข้างหนึ่งไงและอีกข้างก็เจ็บ
อืม
มันไม่มีแล้ว
อ่า อีกข้างก็เจ็บ
เออ
เออโอเค
แล้วอีกข้างอีกฝั่งหนึ่งก็ไม่มี
อ่า
เออ
เออ ไม่รู้จะเคี้ยวยังไง
อันตรายนะคะ ทีนี้อะไรที่มัน
เพราะความ
อันตรายครับ
แตกแล้วไม่ไม่ต้องกินแล้ว
เสียดายนี่แหละแล้วพอลลี่เขายิ่งเสียดายกับเราอีกทั้งๆที่แตกแล้วจะเอาไปทิ้ง
นี่คือเป็นอุทาหรณ์นะครับอุทาหรณ์ให้ FC ทราบนะครับ
เออเราก็
อ๋อ
ระวังนะครับแก้วเศษแก้วนะครับ
เราก็รู้เลยนะว่าเออเออไม่เอา
ไม่เอาใช่ไหม
ยังสุดท้ายยังมันเหลือไว้ให้เราเสียดายเราก็กิน
โอ้โหเสียดาย
อ๋อ
และอันแล้วเป็นอันนั้นด้วย
แล้ว
เป็นอันที่เรากินด้วย
อันสุดท้ายด้วยนะ
กลัวยิ่งโดน
อืม
อ่าโอ้โห
และเป็นอันสุดท้ายด้วยที่เรากินน่ะ
โอ้โห
โอ้คำสุดท้ายพอดีเราเอากึกเข้าไปเอา
ดวงจริงๆ แล้ว
รู้แล้วทีเนี้ยคายคายไม่ออก
ตอนแรกถามหรือเปล่าว่าพอลี่ว่าเอาออกหมดหรือยัง
เราถาม
อ่า
เขาบอกเอาออกแล้วไม่มี
ไม่มีเขาพูดงั้นนะ
แต่มันก็ใส่ใช่ไหมล่ะ มันก็ใส่เนาะนี่น่ะ
อ่า
แก้วอะไร แก้วน้ำเหรอ
นี่แหละ
แก้วอันนี้
แก้ว
นี่
เลย
เนี่ย
แหละ
เนี่ยขวด
นี่แหละแก้ว
มันตกแตก
นี้เลย
แยมนะล่ะ
แล้วเออ
มันตกแตก
เออ มันตกแตกแต่เขาก็ยังเอามาทาขนมปังอยู่
อ่าเอามากินต่อ
มัน มันเป็นเศษข้างในอ่ะหล่นข้างในอะ
ขวดมันซื้อมาตั้งสามขวดแต่ว่าแตกไปขวดหนึ่งนะยังเอามาทาน
เออคือเราไม่รู้ว่าเศษมันอยู่ในนี้หรือ
นะครับดีครับ
แล้วมันอยู่
เปล่าไงก็
ถูกต้อง
ในนี้แหละ
มาทากิน
อันตรายนะคะ FC
เออ
เออ
อันตราย
เราเมื่อเช้าก็ให้หมอดู
มันใส่นะแก้ว
โอ้โหนี่นะครับเนาะ
ให้หมอก็บอกนี่ไงเสียดแก้ว
เออ
เลยนะคะ
เขาเห็นหมอเขาเห็นเลยนะโอ้โห
มันเสียบอยู่ในฟันน่ะ มันเสียบอยู่ตรงที่ร่องที่มันแตกอยู่แล้วอ่ะ
เออแล้วคราวนี้ก็งัดกันอุตลุดเลยคืนนั้นน่ะ
เอาอย่างเขานอนให้เขางัด
ฮะ โอ้งัดกันโอ้โห
งัดไปงัดมาหักไปเลยอ่ะฟันน่ะ
งัดกันหน้าดูหักอีกโอ้โห
เพราะฟันมันเป็นอันนั้นอยู่แล้วใช่ไหม
อ่ะเขาเรียกว่า
แต่แก้วไม่ออก
เขาเรียกว่าซวยซับซ้อนทีเดียวแก้วไม่ออกแล้วฟันก็หักด้วย
แก้วไม่ออก ฟันก็หัก หักอย่างนี้ไม่ว่ามันไม่ออกเลย
โอ้โห งัดกันอุตลุดเลย โอ้โหหนักกว่าเดิมอีก
มันมันไม่ออกจากอันนั้นมันอ่ะ คือว่าอะไรนะ
อ่า
เขาเรียกว่าอะไรนะไอ้ตรงมันยังอยู่ล่างมันยังอยู่ใช่ไหมล่ะก็มันกระเล็บที่หักไปแล้วน่ะ
เออ
มันจะดึงก็ดึงไม่ได้มันเจ็บอ่ะ
มันยังคาอยู่ เออมันยังคาอยู่
ถ้าเล็บกัด เอ้ยถ้าเล็บขบแล้วยังเอาตะไคร้มาตัดได้ใช่ไหมอันนี้มันมองไม่เห็นน่ะ
อ๋อ เออ เหรอ
ยิ่งดึงก็เจ็บอ่ะ
อ้าวถึงแล้วบอก
เออ
ถึงแล้วบอก
ทรมานอยู่สองวัน
สองวันเลยล่ะโอ้โ
ทรมานท
สองวันนะ
ห เคี้ยวไม่ได้เลย
เออทรมานครับพี่ครับ
เออทรมาน
โอ้โห
แล้วต่อทรมาน
ไลน์อ่ะไลน์ไปหาพี่แดงพี่แดงก็ไม่รับพอเอ้าพี่แดงไลฟ์สดอยู่ก็เข้าไปใน ในช่องของพี่แดงเลยเมื่อคืนเนี่ยน่ะ
บ้าเลย
โอ้โห
เนาะพี่แดง
อ๋อ พาป้าซอ
สอง
เขาทนไม่ไหว
หาหมอด่วน
เออ
เออมันทรมานดิ
โหยทรมาน
สองวันเลยเหรอ
สองวัน
สองวัน
อืม
อ่ะแล้วทำไมไม่ไปบอกตั้งนานเราไปรอให้มัน
ใช่อะ
นาน
ทำไม
ก็
เออ
ก็หมอเขาก็พูดอยู่ว่า
คิดว่ามันจะออก
ไม่ต้องแคะไม่ต้องอะไรเอามาหาหมอเลย
มาหาหมอหมอจะได้ถอนทีเดียวเออ
เออ
อืม
จบเออ
ก็คิดว่าวันที่ยี่แปดก็จะลงอยู่แล้ว ก็ไม่คิดว่ามันจะเจ็บขนาดนั้น
อ๋อจะทนไปอีกหน่อยนึง
ก็เลย
อืม
อ่า ทน
รอ
รอสองวันเลย
ไปถึงวันที่ยี่แปด
รอไม่ไหว
นะ
ก็มันทนไม่ไหวไง
แล้วยี่แปดก็ยี่แปดเถอะ
แล้วทนไม่ไหว
ลงไปอีกก็ได้
โอเคครับคลิปนี้ก็มา FC นะครับ
เออ
โอ้
อืม
ก็
ยทรมาน
เป็นกำลังใจให้ยายให้
อ่า
อ่า
ป้าซอนะครับ
นะครับ
สู้ๆนะครับ ให้หาย
อ่า
ค่ะ
ไวๆ
หายไวๆเลยครับผมนะครับ
ขอบคุณค่ะ
โ
นะ
ใช่ค่ะ มันเหลือแต่แต่ว่า
อ้
อ๋อ
แหย่ลงไปเฉยๆตอนนั้นมัน
อืม
อืม
มันนั่นแหละฟันมันไปแล้วเพราะว่าถอน
นะฮะเราก็จะ
ใช่ไหม
ออกไปแล้ว
กินข้าวต่อ
เหลือแต่รอยรอยที่เขาแหย่ไอ้
นี่นะฮะ
ไอ้นั่นอ่ะ
เออ ที่เขางัดกันอยู่คืนนั้นใช่ไหมโอ้โห
ครับ
เจ็บปวดจริงๆ
นี่นะครับ อันตรายนะฮะ FC แล้วก็เวลาที่
เจ็บปวดเลยขนมปลาเนี่ย
ไม่ไหว
กินเสร็จแล้วนะครับ
คือเสร็จแล้วนะถ้าแตกก็ไม่บอก
ถ้ามันแตกนะเราก็
นะ
ดูดีๆนะฮะมันจะเกิดอีกนะครับอันนี้คือ
ทางนั้นก็กระเด็น
ก็อันนี้เขาให้เรากิน
พอดี
อ่า
เมื่อวานนี่แต่เรา
หมดปากพอดี
เป็นประสบการณ์นะฮะ
ไม่กินนี่ไง
อ่า
ก็นี่นะเขาทำเมื่อวานนี้เขาให้เรากินเราไม่เอา
เอาให้กินเลย
อืมครับ
เออ
โอ้วางยาป้าซอนะเนาะ
โอ้ชิ้นสุดท้ายเลยเนาะ
เออชิ้น
อืม
อันนี้ก็เหลือที่สุดท้ายจะให้เรากินอีกเราบอกว่าทิ้งยานั่นน่ะทิ้งแล้ว
สุดท้าย เออ นี่ โอเค
อืม
เขาบอกอันใหม่ อันใหม่ก็ไม่กิน
แต่คลิปนี้ขอลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับคนแรกก็ใจติดตามช่องแดงคนแรกเลย
มันไม่มีความสามารถที่จะกิน
นะฮะ
ขอบคุณมากครับ
เป็นยายายาเสี่ยงนะคะ
อย่าเสียงอย่าเสียง
โอ้โห
ฟันฟันไม่ได้ดีเหมือนเขา
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ต้องขออนุญาตลงไลฟ์
มันจะไม่เหลืออะไร
ลงคลิปนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด
เสียฟันและอันตรายด้วย
โอ้ยอันตรายอย่างเดียวไม่ว่า
subscribe กับช่องทัพภู Channel ครับ